อัลโหลยังอยู่กับหมูเด้งหมูตุ๋นตัวเดิม <laughs> ยังไม่เปลี่ยนโมเดลเลยลืมเอาเป็นตัวนี้ไปก่อนละกัน เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทำการอัดของ TV Defense เนาะแล้วก็มา Five Nights ต่อเลย นี่ดูท่าเปิดตัวหัวจุ่มดิน <laughs> น่ารักว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงตัวละคร EVO นะฮะ ที่มาเพิ่มอีก 9 ตัวละคร หลายคนก็แบบ เอ้ยพี่ตัวกลางๆเนี่ยเขาอัพมาทำไมใช่ไหม จะมีแค่ตัวกิจปั๊บเป็ดตัวเดียวที่ดีเนาะ ตัวอื่นที่อัพมาคือเป็นตัวแบบระดับทั่วไปเลย สาเหตุที่เขามาอัพ EVO ตัวนี้กันคือมันจะเพิ่มให้เราได้เงินเยอะขึ้น อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ EVO แต่ละตัวไปก่อนแล้วกัน อันนี้เฟดดี้ แล้วก็นี่สไนเปอร์ คัพเค้กลูกรักสมัยแรกๆเลยเนี่ย แล้วก็ อัพให้หมดเลยไหม หรือว่าไงดี ฟ็อกซี่ก็อัพไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ พวกตัวแรกๆเนี่ยมันใช้ของในการอัพไม่ยากอยู่แล้ว ที่เราสะสมในการอัพเพราะอะไร เพราะว่ามันจะมีหนังสือสมุด index ไอ้ตรงเนี้ยยิ่งเราสะสมตัวละครเยอะก็ยิ่งได้ปลดจำนวนการคูณเงินเยอะนะครับ แต่ว่าตาเนี้ยพี่น่าจะ bug เดี๋ยวต้องออกเข้าใหม่แล้วกัน เผื่อใครไม่รู้นะ มันหมายถึงว่าตัวละครที่มีอยู่ใน ID เท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับว่าสมมติน้องสุ่มได้ตัวละครนี้แต่เอาไปขายอ่ะมันก็จะหายเหมือนกันเว้ย แต่ถามว่าคูณเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น อย่างถ้าจำไม่ผิดของพี่เนี่ย150 กว่าตัวจะประมาณ 1.7 เอ้ย จริงๆก็เยอะนะ สมมติได้100ก็เป็น 170 เนาะถือว่าเยอะอยู่เฮ้ยบั๊กจริงว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูตัวละครหลักที่เราจะมารีวิวในวันนี้ดีกว่า เป็นตัวระดับ Nightmare ที่มาโหดสุดตอนนี้นะครับ Glitch Puppeteer นะฮะ เป็นตัวละครที่ DPS เยอะมากๆเลย meta เก่า meta เก่า เดี๋ยวมาดูร่าง EVO ดีกว่า ร่าง EVO ใช้ของเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่หนักเท่า Valkyrie Prime มั้ง อยากให้ตัวนี้วางได้ 3 ตัวจัง เดิมทีร่างแรกมันวางได้2ไง อยู่นี่ Overclocked Puppeteer นะครับ โอ้โห splash damage โคตรเยอะ 63,000 อ่ะ ตอนเร็วสูงสุดระยะ 45 แต่ cooldown 8 วิเลยนะ 8 วินี่คือนานเอาเรื่องเลยนะ เหมือนจะดีแต่พี่ว่าตีช้าไปว่ะ ประเด็นคือโจมตีแบบ splash เนี่ย splash มีข้อเสียนะ สมมติว่าตัวแรกอ่ะห่างกับตัวหลังนิดเดียวอ่ะมันก็ไม่โดนตัวหลังแล้วเว้ย จะโหดไหมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปลงเอเลดละกัน ขอใช้เจ้าโฟนกายมาช่วยกับสกอตร่าง EVO จำชื่อไม่เคยได้เลย ชื่อว่า Animute ตอนนี้ก็พี่พยายามฟาร์มของอยู่เว้ย <laughs> เป็นตัวละครใน e l a t 5 นะครับ อยากได้แบบ shiny เห็นว่าราคามันแพงพอตัวเลย เพราะงั้นเดี๋ยวขอลงด่าน e l a t 5 ละกัน นี่ Boombox Foxy เคยได้แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ shiny เนาะ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนละหนึ่งจึกและขอฝากแอปพลิเคชันสำหรับการบอด Roblox ชิวๆนะครับ วันละ 10 บาทเท่านั้น ใครที่อยากจะฟาร์มใน map Toilet Tower Defense และ Five Nights Tower Defense แต่ก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยทุกคนฟาร์มง่ายขึ้นอย่างสบาย 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือจะเป็น Windows บนคอมก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ต้องมีคอมมีเพียงแค่มือถือก็สามารถใช้ได้เลย สำหรับ UgPhone นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์ที่ทุกคนสามารถปล่อยบอทฟาร์ม 24 ชั่วโมง จะเปิดกี่ ID จะเปิดกี่จอ จะเปิดกี่ map ก็สามารถทำได้ อย่างในคลิปก็จะเห็นนะครับว่าของพี่มีทั้งหมด 3 ID เลยนะ มั่นใจเลยว่าสายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ โดยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น แถมมีให้ทดลองฟรีด้วยกรอกโค้ดเกม22นะครับเพื่อรับโค้ดไปทดลองฟรีได้เลย หรือกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีคลิปทำสอนไว้แล้วนะ ชิบหายละ กด Hell Mode มาแล้วลืมไปว่าไม่ได้เอาตัวละคร damage หลักมา อาจจะไม่รอดนะฮะ อาจจะไม่ถึง100 wave ด้วย คิดดูดิ wave หนึ่งเลือดแม่ง60,000กว่า เหลือจะเชื่อ อ่ะ เอาเป็นว่าพี่พลาด <laughs> น่าจะไปได้ไม่กี่ wave อะเอาตัวละครแม่ง damage น้อยไปหน่อยวะลืมว่าเอเลน5มันโหดนะฮะ โอเคครับ wave ที่ 9 มาวางเจ้า Overclock Puppeteer ดีกว่าสำหรับตัวนี้นะฮะ ใช้เงินในการลงเลเวลแรกเนี่ย ถือว่าเยอะมากเลย 35,000 นะครับ damage 70,000 70,000 โคตรเยอะ เดี๋ยวลองยิงสิ ปิ้ว <laughs> เอาเรื่อง damage 70,000 นะครับ ระยะ 43.8 cooldown 9 วิ อันนี้คือขนาดยังไม่รวม buff ตัวละครอื่นๆนะเนี่ย แล้วก็ใช้เงิน 40,000 ในการขึ้นเลเวล 2 นะครับ แต่ดีไซน์ตัวละครทำออกมาดีมากเลยค่อนข้างชอบป่ะเลเวล 2 นะฮะ damage เป็น 88,000 ระยะ 47.5 cooldown 8.5 นะฮะ โอ้โห cooldown พี่แก่เยอะมากเลย ใช้เงิน 50,000 ขึ้นเลเวล 3 นะครับ พอเป็นเลเวล 3 damage เพิ่มเป็น 110,000 ระยะ 52.5 cooldown 8 วิ และใช้เงิน 60,000 ในการขึ้นเลเวล 4 นะครับ คือ damage มันดูแรงแหละ แต่ถ้าสมมติหารกับ cooldown อ่ะ แม่งดูเบาเว้ย แล้วก็เป็น splash ด้วย ถ้าเป็น AOE น่าจะโกงกว่า เลเวล 4 นะครับ damage 126,000 ระยะ 56.3 และ cooldown 8 วิ ถ้านับเป็น damage ต่อวิก็แค่วิละ 15,750 นะครับ และตีโคตรนานเลย เหมือนจะดีนะ แต่ว่าไม่ดีว่ะ ส่วนตัวให้สปริงแถบล่าง EVO เก่งกว่าละกัน แถมสปริงแถบล่าง EVO ตอนนี้โดน buff นะครับ วางได้ 3 ตัวโคตรโหดเลย เพราะงั้นโหดกว่าตัวนี้แน่นอนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ขอวางอีกตัวหนึ่งไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูกันว่ามี buff และไม่มี buff ต่างกันยังไงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตัวละคร buff ของพี่เนี่ยยังไปแบบไม่สุดทางเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น อ่ะ มา ตัวที่ได้ buff ทั้งหมดนะครับ damage เป็น 195,300 ระยะ 87.2 cooldown 8 เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ cooldown มันไม่ใช่ 8 สิ อันนี้ขึ้น bug หรือเปล่า เอ้ย อันนี้ไง cooldown 5.6 นะครับ ถ้านับเป็น DPS เนี่ยก็ประมาณแค่ 30,000 กว่าๆ 34,000 35,000 นะฮะ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ส่วนตัวเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าข้อเสียมันเยอะกว่าเว้ยอันเนี้ยเนี่ยไม่รวม buff ก็ประมาณนี้ พอรวม buff ก็ประมาณนี้อ่ะลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะฮะ เออ แปลกๆเว้ย เหมือนจะดีแต่ขัดใจอ่ะ เอาจริงนะ ถ้าสมมติวางได้ 3 ตัวโอเคอยู่ แต่พอวางได้ 2 ตัวพี่ว่า Springtrap อะ Springtrap ร่าง EVO แจ่มกว่า รวมๆก็ประมาณนี้นะฮะ หลังจากนี้ก็ปล่อยวาง <laughs> โอ้แย่แล้ว damage ไม่ทันจริงด้วยอ่ะ นี่ขนาด wave 25 ยังจะไม่ทันเลยนะฮะ สุดท้ายนะครับ wave ที่ 51 ก็ฆ่าบอส wave 50 ไม่ทัน เรียบร้อยจบยังไว หรือว่า Hell Mode มันเดือดเกินไปวะ อ่ะ รวมๆสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไหนมาดูเจ้า Index สิ unit นี่ไง 145 ตัวคูณ 1.7 นะครับ ถ้าสมมติ 150 ก็น่าจะเป็น 1.8 หรือเปล่า เอาไงดี เดี๋ยวพี่ลองไป EVO ให้ดูแล้วกัน 5 ตัวละครเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ คือในส่วนตรงนี้มันก็สำคัญนะสำหรับใครที่ขยันเล่นนะมันก็ช่วยเยอะช่วยเยอะ มีตัวไหนบ้างยังไม่ EVO นะ Toy Freddy น่าจะยังนะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าตัว Foxy อันนี้ทำไปยังวะ กดไปก่อนแล้วกัน จำไม่ได้ นี่ Toy Chica ยุคแรกใช้โคตรบ่อย แต่จะมีตัวหนึ่งลูกรักเลยนี่ Toy Bonnie ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบกพี่ตั้งแต่เล่นแรก ๆ เลย จะมีตัวนี้กับ Phantom Foxy 2ตัวเว้ยที่ทำให้แบบพี่มีทุกวันนี้ได้ ถ้าไม่มี 2 ตัวนี้ก็ไม่มีพี่ในวันนี้ เป็นไงดราม่า <laughs> อ่ะ อีกตัวหนึ่งละกัน Golden Freddy นะฮะ ตัวนี้ก็ใช้เหมือนกันช่วงแรกเนาะ คือพี่มาเล่นหลังจากที่เกมอ่ะเปิดได้ประมาณ 1 เดือนเว้ย ก็เลยมีตัวละครไม่ครบทุกตัว ขอดูหน้าตาร่าง EVO หน่อยสิ เลื่อนลงมา เอ้ยชิก้าดูไปมันก่อนเนาะ นี่เท่ขึ้นว่ะ เท่ขึ้นเยอะคัพเค้กเอ้ยแต่สีมันดูแบบสีมันสดใสขึ้นเนาะ ตัวละครหลังจาก EVO นะฮะ ตัวไหนบ้างวะ อันนี้ Foxy ร่าง EVO ป่ะ มันน่าจะมีบอกนะว่าตัวไหน EVO แล้วไม่ EVO แล้วอะให้แบบมีสัญลักษณ์บอกก็ได้นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นตัวชิก้า Toy Chica นะฮะ เท่ว่ะ นี่ Toy Bonnie ชื่อว่า Shiny Cool Toy Bonnie ก็คือ Cool Toy Bonnie แหละ cool เลยใส่แว่น อีกตัวหนึ่งที่อัพมาอยู่ไหนวะ Golden Freddy อ่ะ เอ๊ะ หายเหรอ เอ๊ะ หรือเลื่อนอันนี้เนี่ยอันนี้นี่ เอาว่าเป็น Hunters Golden Freddy นะครับ ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเว้ย น่าจะ 5 ตัวหรือเปล่าไหนลองดูสิ เอ้า บั๊กอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่แป๊บนึงนะ โอเคกลับมาแล้ว ตอนนี้ก็เป็น 150 ตัวละครนะครับ เป็นคูณ 1.75 โอ้ ก็คือจะคูณทุกๆ10ตัวละครนะฮะ ก็อย่าลืมไปหาสะสมแล้วกัน คิดว่าช่วยเยอะช่วยเยอะ เฮ้อเลื่อนลงมาก็ตัว epic แม่งหายากอะแต่ละตัวไอ้เข้แดงก็หายาก พี่สุ่มไป 50 กว่ากล่องนะ มีอิดมี50 กว่าตัวแล้ว ส่วนอีกตัวฮาโลวีนยังไม่ได้ เออว่ะก็ขาดเยอะมากเลย จาก 314 ตัวนี่ยังมีไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยอ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ดูเจ้าฮิปโปก่อนจากลานะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบายครับอโยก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  <laughs>